เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จะพามาชมหางสิงนะคะ หางสิง สี สีสวยที่สุดเนาะในความคิดเรา สีโอรสค่ะ สีโอรส จริงๆอะ น่าจะเป็นบานวันที่สองแล้วแหละ เมื่อวานบานไปทีนึงแหละ แต่มันบานต่อเนื่องสองวันนะคะ มันจะมีบางรหัส มันคล้ายกันมากนะคะ ถ้าตัวที่บานวันแรกเป็นออกสีออกโทนส้มแรงๆอะ มันจะหก แต่ถ้าออกจืดๆหรือออกแนวชมพูอะค่ะ มันจะบานถึงสองวัน ก็คือมันจะบานตั้งแต่เมื่อวาน กลางคืนก่อนนู้น แล้วก็เช้าเมื่อวานบานนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องยันวันนี้ ตัวนี้เป็นไม้รากนะคะ รากอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่มันดีตรงที่มันไม่ต้องพึ่งต่อ นู่น อาณาจักรหางลิงนะคะ ปีนี้เลี้ยงลิงเยอะก็เลย พวกตระกูลอิชินอฟก็เลยเริ่ม เริ่มแก่เริ่มตอเสื่อมก็เลยไม่ได้ค่อยเก็บไว้นะคะ ปีนี้มาชอบหางลิงก็เลยขยายตัวหางลิงเยอะ หางลิงดอกเขาไม่ค่อยเยอะนะคะ ดอกคือสีมันไม่ค่อยเยอะ หางลิงหางสิงนะคะ ตัวนี้เป็นหางสิง เนี่ยบานเมื่อวาน วันนี้หุบแล้ว อาจจะเพราะหางมันไม่สมบูรณ์หนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นที่ เป็นที่สายพันธุ์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เดี๋ยวก่อนหางไหนนะ มันจะมีหางหนึ่งอะค่ะ ในบรรดานี้แหละ มันก็บานสองวัน อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ คนละอัน คือบางทีตัดมาชำมันก็แยกเป็นหลายกระถางเนาะ ตัวเนี้ย มันก็บานสองวัน แต่พอมันบานซ้ำรอบที่สอง <laughs> มันก็บานวันเดียวก็เลยงง เนี่ยค่ะ ข้อดีของหางสิง ถ้าเขาถึง ถ้าเป็นพวกไม้กราฟนะคะ ถึงเวลาให้ดอกครบมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนถึงปีอะค่ะ มันจะออกดอกแบบนี้ ออกทั้งเดือน รุ่นต่อรุ่นจากตุ่มเล็กๆแบบนี้กว่าจะถึงระยะเวลาดอกบานอะใช้เวลาสิบกว่าวัน ตีเป็นสิบถึงสิบสี่วันราวๆเนี่ยนะคะ แดดจัดๆนะคะ เขาชอบแดด นี่ อิชินอฟ เลี้ยงมาสามปีเหลือแต่แค่นี้ค่ะ เป็นเป็นเราว่าถึงพันตอ พันพันตอนะคะ ตอบางตอก็เริ่มเสื่อม ตัวนี้โกโรสที่ กราฟช่วยชีวิตไว้ได้นะคะ ที่บอกว่าแพงๆ เดี๋ยวนะต้นแม่มันอยู่ไหน นี่นี่นี่ต้นแม่ ตัวนี้เป็นต้นแม่ที่เรา เอฟมา มันจะเน่า ตอที่เอฟมามันเน่ามันมันก็คือมันเสื่อมนะคะ เราก็เลยตัดตัดเสร็จมีพวกตอกรับพวกนี้ค่ะ ที่แกนตอมันแข็งเราก็เลยเอามาเสียบ มันรอด ถือว่าโชคดีนะคะ มันไม่ได้รอดแบบนี้ทุกต้น แต่ก็มีอัตรารอดนะคะ ไอ้ที่พวกเสียบตอ คือแกนตอมันแข็งๆเราก็เหลา เหลาเสร็จก็เสียบให้มันขึ้นไปตรง ตรงท่อน้ำเลี้ยงอะนะคะ แล้วก็ใช้พวกปูนแดงอะ ปิด แต่ต้องทำช่วงไม่ใช่หน้าฝนนะคะ หน้าฝนมันจะเน่า ทำช่วงอากาศแห้งๆช่วงหน้าร้อนนะคะ โอกาสรอดจะเยอะกว่าหน้าฝน ด้วยความว่าไม้มันไม่ได้เยอะนะคะ พอมันบานวันหนึ่งเราก็จะเด็ดตัวนี้ทิ้ง ไม่ได้ปล่อยให้มันเน่าคาต้นนะคะ มันจะได้ไม่เป็นพวกเชื้อราด้วยช่วงนี้หน้าฝนเนาะ นี่ นี่เป็น อะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอะ ยิมโน ยิมโนพวกแรกๆที่เลี้ยงนะคะ ได้มาจาก ตลาดนัด แล้วก็ขยายพันธุ์มาเรื่อย เหลือแค่นี้ค่ะ มันไม่สวย มันไม่ได้มีสีสัน ตัวนี้น่าจะเป็นไม้กราฟที่หักลง แล้วก็เอามา ล่อราก น้ำไม่ค่อยได้ลดเลยนะคะ ตามมีตามเกิดมากเลย ฝากเทวดาเลี้ยงก็รอดมา เป็นที่ระลึกเนาะ ไอ้พวกใส่ใจมากๆอะตายหมด เนี่ยค่ะ หางลิง ปีนี้ หางลิง ชอบขนมันค่ะ ขนมันสวยมาก ตัวเนี้ยขนมันถ้าถ้ารูปย้อนสอนแบบเนี้ย มันจะมีหนามนะคะ หนามนิดๆ มันไม่ได้นุ่มขนาดนั้น แต่ตัวเนี้ยค่ะ อีกคนละสายพันธุ์เนาะ ขนมันนุ่ม ไม่มีหนามนะคะ ตัวนี้หน่อมันเยอะ ประมาณตั้งแต่แตกหน่อเนาะ ถ้าเริ่มตั้งแต่กราฟก็เดือนกุมภา กุมภานี่จะครบปีน่าจะหกเจ็ดเดือน ถ้านับแตกหน่อก็ประมาณสี่ห้าเดือน สามสี่เดือนนะ ไอตัวนี้ลิงคริส ลิงคริสที่มันแตกมาแล้วไม่คริสนะคะ กราฟ กลัวกลัว กลัวเน่าจุดนี้ กราฟติดมาอันเดียวในบรรดา แปดถึงสิบ กราฟนะคะ แต่ความสวยมันคืออยู่ที่ขน ลักษณะขนมันคล้ายตัวนี้มากเลยเพื่อนๆ สัมผัสความนุ่มความนิ่มความแข็งมันนะคะ นี่แหละที่เราเรียกลิงยักษ์ ตอนแรกมันชี้โดชี้เดเนาะ เราไปได้มาจากสวน ตลาดต้นไม้ ตั้งแต่ไซส์แบบหางมันแค่เนี้ยค่ะ อันนี้เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วเนาะ ห้าหกเดือนแล้วแหละ ครึ่งปี มันเริ่มทิ้งตัวแล้วแรกๆมันจะชี้โดชี้เดแบบแบบตัวนั้นค่ะ ชี้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ ชี้เหมือนพวกหางลิงหางลิง two-tone น่ะ นี่ หางลิง two-tone เหลืออยู่แค่เนี้ย ปีที่แล้วเราเลี้ยงหางลิง two-tone เยอะนะคะ แต่ ไม่ชอบความชี้มันอะชี้โดชี้เดแล้วก็เปลืองพื้นที่ในการจัดวางเราก็เลยเลิกเลี้ยงเหลือเหลือเหลือแค่นั้นนะคะ ปีที่แล้วเกือบสี่สิบตอกราฟกับกราฟใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็อยากได้ไม้รากก็ตัดไปชำเน่าหมด ก็เหลือ เหลือรอดมาแค่นั้นนะคะ ที่ไม่ได้ตัดหรือตัดแล้วมันแตกใหม่ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอมันทิ้งห้อยลงข้างล่างมันจะเหมือนหางลิง แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็รากแน่นเต็มกระถางนะคะ เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป เนี่ย กราฟส่วนใหญ่มันจะได้แค่นี้ค่ะ ได้หางเดียว ได้หางเดียวลอยๆแบบนี้ ตลาดอะแม่ค้าบางทีเขาใช้ยาป้ายยาเร่ง มันก็เกิดปัญหาของ ไม้มันไม่ได้สมบูรณ์ค่ะ มันแกรน มันแกรน สู้ให้มันติดเองดีกว่า เลี้ยงมาประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะคะ อยากได้ให้ให้ตัด ให้ตัดห่างจากตัวจุดกราฟประมาณนิ้วหนึ่ง แล้วก็อดน้ำหน่อยนะ อดน้ำก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งแล้วก็ตัด ตัดมันจะรู้สึกว่ามันกำลังจะตายแล้วมันก็จะแตกลูกหลานออกมา มันก็จะเยอะ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำตามปกติ มันก็จะแตกออกมาเหมือนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คล้ายกัน ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการตัดนะคะ ตัดแล้วมันแตก กว่าจะตัดได้ต้องใช้เวลาเลี้ยงไปสัก ห้าหกเดือน เจ็ดเดือน แปดเดือนก็ว่าไป หรือจนกว่ามันจะออกดอกแล้วค่อยตัดก็ได้ค่ะ พวกหางเดียวนะ กรณีที่อยากได้เยอะๆ อยากได้อย่างนี้ ไอตัวนี้เอฟมา เกือบยี่สิบหน่อ แต่กลัวมันไม่โต ก็เลยเด็ด เด็ดไปกราฟเป็นพวกนี้ละค่ะ ขยายเป็นพวกเนี้ย ที่เห็นเนี่ยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้ที่เรากราฟเองนะคะ เป็นไม้ที่เรากราฟเอง ขยายจากแม่พันธุ์ตัวนี้เรายังไม่เห็นดอกนะ พี่เจ้าของสวนบอกว่า เขาสีแดงไม่รู้แดงแค่ไหน อารมณ์อยากได้แดง แดงขอบขาว แต่ดูจากตัวนี้แล้วน่าจะเป็นแดง แดงอมส้มนะคะ แดงอมส้มไม่เป็นไร เลี้ยงแล้วก็ว่ากันไป ส่วนไอตัวหางลิงยักษ์ๆใหญ่ๆเนี่ย ไอตัวนี้ก็ได้จาก ซื้อมาแล้วก็แม่ค้าเขารวมไว้สาม สามกราฟ สามตอกราฟในหนึ่งกระถาง อยากให้มันโต ไม่แย่งอาหารกันเราก็เลยแบ่งแบ่งเสร็จมันหัก ก็เลยเอามาขึ้นต่อ ได้มาอีกหนึ่งหนึ่งกราฟสี่หางนะคะหนึ่งกราฟสี่หาง พวกนี้อ่อนมากเลยนะคะ ขยับแรงไม่ได้เลยมันหัก เป็นเหตุผลว่า ใครขอซื้อก็ไม่รู้จะขายยังไงมัน มันหักค่ะแค่เราอยู่บ้านย้ายกระถางมันก็หักแล้วนะคะ ก็เลยกะจะเลี้ยงเลี้ยงไว้ชมค่ะเลี้ยงไว้ชมเนาะ ตอกราฟ กระถางกระถางพวกนี้ ก็มีผลกับการเจริญเติบโตของไม้กราฟเหมือนกันนะคะถ้าเราใช้ตอไซส์ใหญ่ๆเพื่อนๆดูดิ มือเราอะ สี่สี่แฉกถ้าเราเลือกได้เราจะซื้อต่อสี่แฉกนะคะ นี่ก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ มันจะทำให้ไม้มันสวยแล้วก็ไม้มันโตยิ่งหน่อเยอะๆค่ะ ไอตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมาก จริงๆมันคือปลายยอดที่เราไปขยับแล้วมันหลุดไซส์เนี้ยเลยค่ะ หลุด แล้วก็เลยเอาขึ้นต่อไม่ได้คาดหวังว่ามันจะรอดหรือยังไงเพราะวางทิ้งไว้ยังไงมันก็เน่าเราก็เลยเอาขึ้นต่อ พอขึ้นต่อ ช่วงนั้นอ่ะก็ช่วงพ่นบำรุงปุ๋ยอะค่ะส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยเกล็ดเราบำรุงเคราเคราฤาษีแล้วก็จะใส่นม ใส่เอ็มร้อย แล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเกล็ดตาอะไรนะเกล็ดเพชร ทุ่งเศรษฐีที่มันเป็นเขียวๆอะค่ะจริงๆเราเลี้ยงไอ้พวกนี้มาก่อน เลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้ว มันจะทำให้ไอ้พวกนี้มันแตกหน่อ เขาฤาษีอะค่ะเนี่ยจริงๆมันคือมีเส้นเดียวพูดต่อเขาฤาษีเลย พอบำรุงดีๆช่วงนี้เราไม่ได้ใส่อะไรปีกว่าแล้วนะ ฝนตกในฝนเนี่ยมันจะมี ธาตุไนโตรเจนสูง ซึ่งสูตรเดียวกับปุ๋ยคือมันมีไนโตรเจนสูงถ้าช่วงไหนไม่ฝนอยากให้มันสวยก็ ก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้ค่ะตัวที่เป็นสูตรตัวแรกอะสูงผสมน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นหรือก็ลดลาดก็ได้นะคะแต่มันก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ใน ในแคคตัสนะเพื่อนๆแคคตัสเห็นผลดีที่สุดคือปล่อยให้หางมันแก่จัดๆสักเจ็ดเดือนแปดเดือนอยากได้แล้วก็คือตัด ตัดแบบเนี้ยไอ้นี่เกิดจากการ ไอ้นี่ไม้สวนพี่สายพิน สายพินที่พี่เขาอยู่ทางเหนือเนาะ อยากได้เพราะไปส่องเฟซพี่เขาแล้วเห็นดอกมันสีแดง แต่พี่เขาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวไหนนู่นนี่ก็คือพี่เขาก็เอาให้ดูนะคะก็เลยได้มา แต่ชอบในความอวบอ้วนอวบอ้วนของหางลิงสวนพี่เขานะคะตัวนี้รอชมดอก ถ้าให้เดาก็คงแดงอมส้ม ไอ้ตัวนี้ สวนฮักพูนสวนฮักพูน เพื่อนที่หางเดียวค่ะ ก็ยาว สี่สิบ ห้าสิบเซน สี่สิบเซนได้นะ ตัวนี้หางเดียวแล้วหักเหมือนกัน หักมาประมาณสองเดือนแล้วมันก็แตกมาแบบนี้ค่ะ แตกมาแบบนี้ อนาคตมันจะโตช้าหน่อย แต่ถ้ามันยาวแล้วทรงมันจะสวยนะคะ ก็เลยเก็บไว้ดูแบบนี้ เพราะว่าตอเราค่อนข้างใหญ่ นี่ได้กระถาง จริงๆอยากเปลี่ยนแบบนี้ทั้งหมดแหละ แต่ไม่มีพื้นที่ แล้วก็ปัญหาของการโยกย้ายมันจะลำบากนะคะ ก็เลยเอาแค่บางอัน นี่ลิงคริสต้นแม่ ตอนี่ก็คือเอามาขึ้นเอง ท้องที่สวนใช้ตอ ห้าหกนิ้วนะคะ เล็กๆ เอฟมาได้ตอละร้อย ถึงหรือเปล่า ร้อยสี่สิบเก้าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ เขากราฟบนตอไอริทโลอะริทโลใช่ไหม เขาเรียกอะไร เล็กๆไซส์อย่างเงี้ยค่ะ มันหักตัวเนี้ยเกิดจากหน่อแบบเนี้ย ขยับไปขยับมาแล้วมันหัก ก็เลยเอามาขึ้นต่อ ขึ้นต่อตอนขึ้นต่อแค่แค่นิ้วโป้งนะคะ แค่สองนิ้วโป้งอะประมาณเนี้ย อันนี้ก็ปีกว่าละ โตดีนะคะ อวบอ้วน ต่างจากไอ้สองอันเมื่อกี้ที่กราฟ มันกราฟยาก หรือมันเป็นจังหวะที่แกนไม้มันแข็ง ถ้ามันพอดีกันน่ะ พวกเนี้ยมันเป็นแนวท่อน้ำเลี้ยงหมดนะคะ ถ้ากราฟมือดีๆเก่งๆอ่ะอาจจะได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบต่อกราฟนะคะ อนาคตว่าอีกที ตอนนี้ชมแบบนี้ดีกว่า ตัดไปก็เน่าตายนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหางลิง สวน โอ ซี เอฟ ดอกแดง สวยอยู่นะคะ สวยอยู่ แต่ขนไม่ค่อยสวย ขนไม่ค่อยสวย นี่ ไซส์ของฮักปูนนะคะ มันจะมาแบบเนี้ย แล้วมันหัก มันหัก เดี๋ยวก่อน ไอ้ตัวนี้อันเดียวใช่ไหม อันนี้เป็นส่วนยอดแล้วเอามากราฟ เอามากราฟนะคะ มันไม่ยอมแตกหน่อ ถ้าเราทำแตกหน่อได้ <laughs> เราก็ทำให้ทุกกระถางเรามีหน่อเยอะๆได้ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะใช้ยาเร่งเหมือนที่เขาแนะนำนะคะ ยาอะไรนะ Easy Dog ก็เลยปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ อันนี้ อันนี้ ไอเนี่ยส่วนฮักพูนเนี่ยมันจะชี้โดชี้เด มันยังไม่ยอมทิ้งตัวลงยาวๆ มันต้องรอให้ให้ยาวกว่านี้นะคะ เนี่ยหน้าฝน ปัญหาหน้าฝน เจอน้ำฝนก็ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆก็เน่า น่าจะเป็นพวกราที่มากับน้ำฝนนะคะ ถ้ามีพื้นที่ในโรงเรือน หลบได้ให้หลบนะคะ หลบได้ให้หลบ หมดฝนค่อยเอาออกมาค่ะ มันไม่ได้เสียหลายอะไร ไอ้นี้ได้มาจากสวนน้องในกลุ่ม ไม่รู้ตัวนี้หรือตัวนั้นมันคล้ายกัน บางคือบางอันเรากราฟเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นแม่ นี่ นี่กราฟแรกตั้งแต่เดือนกุมภา กราฟแล้ว รู้สึกจะได้หน่อพรึบออกมาเลยนะคะ ตัวนี้หนึ่งในห้าสิบกราฟ ก็ถึงบอกว่า มันไม่ได้ทุกทุกกราฟ ส่วนใหญ่คนก็จะถามเนาะว่าทำยังไง ทำยังไง แนะนำว่าอย่าไปใช้ยาเร่งยาป้ายนะคะ ปัญหาคือไม้เรามันจะเสีย รอค่ะ รอเวลา อยากได้หน่อก็คือ เจ็ดแปด เดือนนะคะ แล้วก็ตัด อดน้ำหน่อย อดสักเดือนนึง แล้วก็ตัด มันไม่ตายอะค่ะ แล้วก็ตัดมันแล้วเดี๋ยวมันจะแตก ตัดแล้วก็เปลี่ยนดิน อยากบำรุงอะไรก็บำรุงไป พอรากเดินดีสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ มันก็จะเริ่มแตก นี่ต่อกราฟ โดนหลอกขายก็ว่าได้นะคะ มันเป็นตอไซส์จิ๋วแบบเนี้ยค่ะ จิ๋วจนไม่อยากจะเอาไปกราฟต่อ เพราะว่ากราฟแล้วไม้มันไม่โตก็เลยลอง มาแช่ แช่ปุ๋ยของผักไฮโดรค่ะ ดูว่ามันรากมันโตไหมได้แค่ไหน ประมาณนึงนะคะ คือไม่กล้าเอาไปกราฟต่อ เพราะว่าเสียดายไม้กราฟแล้วไม้มันไม่ค่อยโตอะค่ะ เนี่ยค่ะ กราฟแม่ กราฟต้นแม่ กราฟต้นแม่จากสวนฮักพูนนะคะ ตอนแรกได้มาคือหางเดียวนะเพื่อนๆหางเดียว ก็เลยตัดหางไปกราฟ แต่หางที่ได้มาแกนตอมันแข็ง ไม่รู้ติดหรือเปล่านะคะ รอบแรกจำไม่ได้ ไม่รู้ติดหรือเปล่า รู้แต่ว่าแกนมันแข็ง แกนของตัวหางพวกนี้ค่ะ เวลามันยาวๆ คือขนมันยาวมากแล้ว ไม่รู้ติดกี่อัน <laughs> แต่เวลาที่เราตัดตัวนี้ค่ะ คือไม้มาก็คือ ก็อย่างว่าส่วนที่เรา เจอส่วนใหญ่มันจะอดน้ำมา แล้วก็ไม่ค่อยได้บำรุง เขาก็เลี้ยงแบบนั้นขนมันถึงสวยอะนะคะ เราก็มาตัด ตัดไปกราฟ ตัดไปกราฟเสร็จมันก็แตก แตกเป็นสิบเลยค่ะ แล้วก็ตัดรอบ ก็รอหน่อ สามสี่ เดือน มันก็แตกเป็นสิบแบบนี้เนาะ เราก็เลย มันอวบกว่านี้นะ เราก็เลยตัดไอ้พวกหน่อพวกนี้ไปขึ้นต่อกราฟจนเป็น เป็น เป็นลิงที่เห็นเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นพวกโซนนั้น แล้วมันก็แตกมาอีกรอบนึง รอบนี้เราไม่ได้ตัด เราเลี้ยงให้มันคา คาตอแบบเนี้ย มันไม่สวยอะเพื่อนๆ มันไม่โต มันเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้ว่า ตอมันเริ่มหมดอายุหรือยังไง อยู่กับเขาก็มีหลักปีอะ หลักเกือบปี เจ็ดแปด เดือนนะคะ มารวมอยู่กับเรามันก็น่าจะปีกว่าแล้วไอ้ตอนะคะ แล้วมันตอเล็กแบบนี้ ตอเล็ก เป็นหางลิงที่ บรรดาแม่ค้าแย่งกันเอฟ <laughs> เราก็ไปแย่งกับเขาด้วย เราก็ได้มาสามตอกราฟนะคะ ก็เลยมาขยาย แต่ดอกอะมีน้องส่งมาให้ดูมัน มันไม่ได้แดงแจ๊ดนะคะ มันแดงอมส้ม แต่ความความสวยของขนมันอะใช้ได้เลย ถ้ามันอยู่ในเมืองหนาวอะจังหวัดที่มันหนาวๆค่ะ ทางอีสานทางเหนือ ขนมันน่าจะสวย ก็เลยเลี้ยงเลี้ยงไป เลี้ยงรอเวลานะคะ เพราะว่าลิงอะ มัน มันแปลกตรงที่ว่า มันเปลี่ยนตามสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่ว่าก็คือทั้งดิน ทั้งสารอาหาร ทั้งแสงแดด ทั้งอุณหภูมิ ทั้งอากาศ สีดอกเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้า ถ้าความสมบูรณ์มันครบทุกด้านเนี่ย ดอกมันจะสวยแล้วก็ดอกใหญ่ แต่ถ้าขาดสารอาหาร ดอกออกมาก็จะดูจืดๆ สีไม่เข้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้คงขาดอย่างหนัก ก็ลองปองแปง ไม่ยอมยืด ตัวที่เขาสวยมันก็สวย แต่ตัวนี้มันไม่สวย เนี่ยค่ะ ตามนั้นค่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ